เอาแก้มไหมข้าจูบซะดีๆ
พี่ขวัญ
เรียมเหลือทนแล้วนั้น ขวัญของเรียม
เฮ้ยไร้สาระ แต่ละเรื่อง
พี่รักเจ้า เหมือนใจจะขาด
เรียมเหลือทนแล้วนั้น ขวัญของเรียม
เมื่อได้ยินเพลงนี้ก็ทำให้อดหวนคิดถึงภาพยนตร์ดังเรื่องหนึ่งไม่ได้ นั่นก็คือ ภาพยนตร์เรื่อง แผลเก่า บทประพันธ์อันเลื่องชื่อของไม้เมืองเดิม เป็นภาพยนตร์ที่ครองใจหลายๆคน ฉากในเรื่องเกิดที่ทุ่งบางกะปิ เป็นเรื่องของหนุ่มสาวที่รักกัน แต่ไม่สมหวังในความรัก เพราะพ่อแม่ของทั้งสองฝ่ายกีดกัน ต่อมาความรักของทั้งสองคนก็ต้องเสื่อมคลายลง เมื่อหญิงสาวเดินทางเข้ากรุงเทพและหลงใหลกับเมืองฟ้าอมร จนลืมไอ้หนุ่มบ้านนา ที่เคยสาบานรักกันไว้ ส่วนชายหนุ่ม ก็ปวดใจ เจ็บแสบกับความรักของตน จึงเป็นที่มาของการแต่งเพลงแสนแสบประกอบละคร เนื้อเพลงได้เปรียบเปยความรัก ซึ่งเต็มไปด้วยความเจ็บแสบ ว่าเหมือนชื่อ
ฉันขอสาบานว่าฉันจะไม่มีวันทอดทิ้งพี่ขวัญ
คลองแสนแสบ
ทิ้ง
คลองแสนแสบ เป็นคลองที่พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว โปรดให้ขุดขึ้นเพื่อเชื่อมแม่น้ำเจ้าพระยากับแม่น้ำบางปะกง ที่ตำบลบางขนาก เมื่อพุทธศักราช สองพันสามร้อยแปดสิบ ใช้เป็นเส้นทางลัดในการเดินทางไปยังเมืองปราจีน และเมืองฉะเชิงเทรา มีพระราชประสงค์เพื่ออำนวยความสะดวกในการขนส่งอาวุธยุทโธภัณฑ์ กำลังรบ และเสบียงอาหารไปยังประเทศญวน ในรัชกาลสงครามไทย-ญวน ซึ่งใช้เวลารบถึง สิบสี่ ปี เรียกว่า สงครามอันนัมสยามยุทธ
คลองนี้มีความยาว ห้าสิบห้า ไมล์ เชื่อมนครกรุงเทพกับแม่น้ำบางปะกง ผ่านบริเวณที่ราบชนบท ซึ่งใช้สำหรับการเพาะปลูกข้าวโดยเฉพาะ คนพื้นเมืองเป็นคนเชื้อสายมาเลย์ เช่นเดียวกับชาวสยามอื่น ๆ พื้นบ้านของคนเหล่านี้ทำด้วยไม้ไผ่ยกขึ้นสูงจากพื้นประมาณสี่ฟุต เสื้อผ้าที่สวมใส่เป็นผ้ารัดเอวธรรมดา ๆ และไม่ว่าพวกเขาจะทำอะไรอยู่ก็ตาม มือข้างหนึ่งจะต้องใช้ปัดยุงอยู่เสมอ
จากข้อความตามรายงานของนายดีโอ คิง ก็น่าจะเป็นข้อสันนิษฐานว่าชื่อคลองแสนแสบนี้น่าจะเกิดจากความเจ็บแสบอย่างสาหัสของชาวบ้านแถวนั้นที่ถูกยุงกัด และในปัจจุบันคลองแห่งนี้ก็มีความสำคัญเป็นอย่างมากในการคมนาคม เพราะมีเรือบริการผู้โดยสารซึ่งเริ่มออกจากท่าเรือวัดศรีบุญเรืองไปจนสิ้นสุดเส้นทางที่ท่าเรือสะพานผ่านฟ้าลีลาศ
วันนี้นะคะเราพาพี่ขวัญมาเที่ยวตลาดน้ำกันค่ะ ตลาดนี้มีชื่อว่า ตลาดน้ำขวัญเรียม
เฮ้
งั้นตามพวกเราเลยค่ะ
Somebody remind me where I am, Miami or Timbuktu. Did I ever tell you my uncle's monkey ran away from the zoo? Would you tell me what this all means? What happens if I go through that door? 'Cause I'm looking up at the ceiling, but it's turning into the floor. Ooh, when I'm bored, I kinda drift away. I'm not sure quite why we work all day. I've been thinking, and I've got this plan. Let's go right now.
We've got a bit of love hate. You take me to the edge, then you hit the brakes. I, I say it's over one day, but then I'm crawling back, begging you to stay. We make up and we break up all the time. I'll say that I hate a song, and then you'll go request it the whole night long. Some people say it's so wrong, but even when we fight, girl, you turn me on. We make up and we break up all the time. We're like, nah, nah, nah. Then we're like, yeah, yeah, yeah. Always like, nah, nah, nah. Then we're like, yeah, yeah, yeah. No, we can't make up our minds. 'Cause when we think we got it right, we go nah, nah, nah. Nah, nah, nah. You wanna party too late, but when I do the same, all you do is complain. You know that it drives me insane, but when I get with you, girl, you make it okay. We make up and we break up all the time.
We're like na na na, then we're like yeah yeah yeah. Always like na na na, then we're like yeah yeah yeah. No, we can't make up our minds, 'cause when we think we got it right, we go na na na, na na na, na. We're like na na na, then we're like yeah yeah yeah. Always like na na na, then we're like yeah yeah yeah. We're like na na na, then we're like yeah yeah yeah. Always like na na na, then we're like yeah yeah yeah. No, we can't make up our minds, 'cause when we think we got it right, we go na na na.
ไปดูสะพานกัน ไปดูสะพาน ว่าตลาดน้ำขวัญเรียมมีจุดเด่นที่สะพานค่ะ อ่านให้ฟัง สะพานสติ ขั้นบันไดสะพานนี้ เจตนาสร้างมิให้เสมอกัน ให้ท่านผู้เจริญก้าวย่างอย่างมีสติ พิจารณาลมหายใจตามวิถี อานาปานสติภาวนาเถิด สาธุ
วันนี้กลุ่มเราขอจบการเสนอเพียงเท่านี้นะคะ บ๊ายบาย
อีวุฒอีวิท
อิ่มอิ่มท้อง นี่เป็นร้อยแล้วนะมึงไม่ทำมาสักทีเนี่ย
อันนี้เขาถ่ายเป็นคลิป